จ๊ะเอ ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ บำรุงต้นผลผลิตดี มีคุณภาพสูง เหมาะสำหรับสร้างแป้ง เพิ่มผลผลิต เพิ่มน้ำหนักอีกด้วยนะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ เป็นปุ๋ยผสมแบบคลุกเคล้า เอ็น พี เค ผสมจากแม่ปุ๋ยแหล่งคุณภาพสูง ผสมด้วยเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ผสมครั้งละ ห้าสิบ กิโลกรัม ธาตุอาหารได้มาตรฐานทุกกระสอบ เหมาะกับพืชอะไรบ้าง ตามนี้เลยค่ะ อัตราการใส่ปุ๋ย พืชแนะนำ พืชไร่ ระยะบำรุง ผลผลิต และคุณภาพ ข้าว ระยะตั้งท้องถึงรับรวง อัตราการใส่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวโพด ระยะทำรุ่น อัตราการใส่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ อ้อย ระยะย่างป้อง เพิ่มผลผลิต อัตราการใส่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พืชสวน ระยะบำรุงผลผลิต เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมทั้งผักกินผล ไม้ผล ระยะบำรุงผล อัตราการใส่ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี แบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้งช่วงติดผล ยางพารา ก่อนเปิดกลีบ อายุ สองถึงเจ็ด ปี โดยประมาณ อัตราการใส่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ในช่วงต้นฝน ช่วงเปิดกลีบ อัตราการใส่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี แบ่งใส่ สอง ครั้งต่อปี เพจปุ๋ยปลอมปะวะวิน่ากลัว ช่วงนี้มีเพจปุ๋ยปลอม มิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูก อย่าหลงเชื่อกันนะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะ